เคยสังเกตไหม ทำไม alexmarquez ต้องยืดตัวขึ้นลงอย่างรวดเร็วก่อนไฟดับ นี่คือนิสัยส่วนตัวเพื่อกระตุ้นตัวเอง และเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของความซับซ้อนใน motogp อเล็กซ์เปรียบเทียบการขี่ใน motogp คล้ายการเรียนรู้การขับขี่บนท้องถนนทั่วไป แต่ซับซ้อนกว่าหลายเท่า นักแข่งต้องเปลี่ยนการตั้งค่าเครื่องยนต์ การใช้อุปกรณ์ปรับความสูงของรถ และระบบต่างๆ ให้กลายเป็นสัญชาตญาณ หรือความจำของกล้ามเนื้อ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้โดยอัตโนมัติตั้งแต่วันแรก เคล็ดลับสำคัญที่สุดคือการเบรก อเล็กซ์เผยว่า การเบรกอย่างรุนแรงทันทีทันใดในหลายครั้งกลับแย่กว่า เพราะจะทำให้ล้อหลังสูญเสียการยึดเกาะ แต่ยิ่งการสัมผัสเบรกครั้งแรกนุ่มนวลเท่าไหร่ ก็จะสามารถเพิ่มแรงเบรกได้มากขึ้นเท่านั้น และเขายังต้องแก้ไขนิสัยที่เคยใช้คลัตช์ขณะเบรก ซึ่งทำให้เบรกได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทุกรายละเอียดใน motogp คือความละเอียดอ่อนที่ต้องเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นตัวเองบนกริดสตาร์ท หรือความแม่นยำในการสัมผัสเบรก ทุกการเคลื่อนไหวมีผลต่อชัยชนะ คุณคิดว่านิสัยส่วนตัวและเทคนิคเหล่านี้ มีผลต่อผลการแข่งขันแค่ไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย และกดติดตามเพื่อเจาะลึกทุกเทคนิคของนักบิด motogp